ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะเพื่อนคลิปนี้มาดูหลักสิบ ดูหลักสิบ หลักสิบล่างนั่นเพื่อนนะหลักสิบล่าง ที่ผมจับสองตัวล่างให้เพื่อนไปตามเลขวัน แล้วก็มาดูว่า หลักสิบที่ผมถ่ายเห็นเพื่อนไปงวดนี้มันจะ เป็นยังไงเพื่อน จะมีสูตรเข้าบ้างไหม ถ่าย อีนู่น3สูตร4สูตรนั่นเพื่อนนะ4สูตร ถ่าย4สูตร ก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปรับขึ้นมาดูสูตรเดียวก่อนนั้นเพื่อนนะ ว่าสูตรเดียวมันอยู่หน้านี้ สูตรเดียวมันอยู่เล่มนี้อยู่หน้านี้ สูตรหน้ากระดาษเลยเพื่อน สูตรเดินมาสูตรหน้ากระดาษงวดสุดท้ายนี่แหละเพื่อนเนี่ย งวดสุดท้ายในสูตรหน้ากระดาษ เดี๋ยวเก็บใบคำเตือนก่อนเพื่อน45ผมว่าจะให้เพื่อนดูแต่งวด45เนี่ยเพื่อนเนี่ย นี่ดูงวด45นี้ลงมา งวดที่ เท่าไหร่เนี่ย งวด24งวด1ปีนั่นเพื่อนนะงวด1ปี อันนี้เดินมาจนจะสุดหน้ากระดาษผมก็เลยเตรียมไว้ให้เพื่อนดูงวดที่24นี้งวด1ปี เลขหน่อยตัวนั้นเพื่อนนะเลขแค่5ตัวเข้าหลักสิบ คือเข้ามาตลอดนั้นเพื่อนนะ สุดหน้ากระดาษเดี๋ยวผมก็จะขึ้นหน้าใหม่ถ้างวดนี้เข้านั้นเพื่อนนะ ถ้างวดนี้เข้าก็จะเตรียมขึ้นงวดใหม่นั้นเพื่อน เลข9ปากกา งวดต่อมาเลข2งวดต่อมาเลข5 เลข5ตำแหน่งนี้ก็เข้าดีนะเพื่อนนะตำแหน่งนี้ ตำแหน่งสุดท้ายนี่1 3 4 5 6 7งวดเพื่อนนี่7งวดนี้ ตั้งแต่เป็นสูตรมา7งวดนี้ มางวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาออก63นั่นเพื่อนนะ งวดที่ผ่านมาออก63 63แต้ม9ตำแหน่งที่เข้า ผลออก มางวดนี้ เดี๋ยวผมจะขยายให้เพื่อนดูที่ว่าผมเตรียม นี่ เตรียมตำแหน่งเลขมาบวกให้เพื่อนดู3 3บวกเป็น9 9บวกเป็น7 7บวกเป็น1 1บวกเป็น5 5บวกเป็น4 4บวกเป็น9บวกเลขคงที่เป็น9เลข9เลข0เลข1บวก2เป็น3 4 9เลข9เลข9เลข0เลข1เลข3เลข4นั่นเพื่อนนะ5บวก8ได้3 3บวกเป็น9 9บวกเป็น7 7บวก4ได้1 1บวก4เป็น5 5บวก5ได้0เป็น9ผิด แล้วไปดู อีก3สูตรเก่าเรานั้นเพื่อนนะ3สูตรเก่าที่ผมย้ายมา ที่ว่าหลักสิบ ที่ผมย้ายมา อันนี้มัน3สูตรดูทีเดียวเลยนะเพื่อนนะ ได้พอดีไหมพอดี งวดที่05งวดที่50สูตรนี้ไม่เข้านั่นเพื่อนนะ ผมนั่งดูแล้วบวกก็ไม่ผิด ตำแหน่งก็ไม่ผิด มีสูตรนี้เข้าสูตรนี้เข้า สูตรนี้ไม่เข้านั่นเพื่อนนะ สูตรเก่าที่ย้ายมาสูตรเก่า ย้ายมาจากสมุดเล่มเล็กนั่นเพื่อนนะ มางวดที่ผ่านมาเข้าหมดทุกสูตรนั่นเพื่อนนะ มาสองตัวมาสองตัวมาสองตัว มางวดนี้ เต็มพื้นที่ ทีนี้มันยังไม่จดไว้นั่นเพื่อนนะ เลขตัวไหนบ้าง เมื่อกี้นี่9 <coughs> เมื่อกี้9 9มี3สูตรนั่นเพื่อนนะ9มี4สูตร9สูตรเมื่อกี้นี่ได้9ขึ้นก่อน เขียนไว้ก่อนนะเพื่อน เลข9เอ้า มันขึ้นอย่างนั้นนะ นี่ก็เลข9เหมือนกันนะกลับหัว เลข9กลับหัวนั่นเพื่อนนะ เลข9 เลข9แล้วเลข1เลข1สูตรนี้เลข9เลข0เลข1สูตรนี้ก็เคยผิด1งวด ไม่เคยผิดตั้งแต่อยู่เล่มนวลไม่เคยผิดย้ายมาเล่มนี้ผิด1งวด ถ้าเลข1สูตรนี้ไม่มีสูตรนี้มีสูตรนี้มี เลข1เป็นรองนั้นเพื่อนนะ ต่อมาเลข3เลข3เลข3มี4สูตร นั่น เขียนไม่ถนัด เลข3เลข4เลข4มีสูตรนี้ เลข4ก็เป็นรอง มีเลข1นั้นเพื่อนนะเป็นรองนะ เลข1เลข4อ่ะ หมดแล้วเล่มนี้หมดแล้ว มีเป็นรองอยู่แค่เลข1กับเลข4นั้นเพื่อนนะ3สูตร4สูตร ตัวเด่นเลข9เลข0เลข3อ่ะ วันสุดท้ายค่อยสรุปนั่นเพื่อนนะ วันสุดท้ายค่อยสรุปไปตัดกับ ชุด2ตัวล่างที่ผมจับให้เพื่อนไป มีเลข9บ้างไหมหลัก10มีเลข0บ้างไหมมีเลข3ไหมตัวรองมีเลข1กับเลข4ไหม อ่ะตัวไหนที่มันเข้าแต้ม ค่อยตัดกันนั้นเพื่อนนะ เท่ากับว่าหลัก10ล่าง หลัก10ล่างสูตรนี้ยังไม่ผิดสูตรนี้ผิด1งวด สูตรนี้ยังไม่ผิด จับโซนกันมามีเลข9เลข0เลข3งวดนี้ อ่ะ คลิปนี้เท่านี้เพื่อน หลัก10ล่างนั้นเพื่อนนะหลัก10ล่าง ตัวเด่น เด่นในสูตรนั้นเพื่อนนะไม่รู้จะมาไม่มาเด่นในสูตรมีเลข9เลข0เลข3หลัก10ล่าง รอง1 4รอง1 4อ่ะ คลิปนี้เท่านี้เพื่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ